สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่บ้านยาย มาดูรีวิวเล้าข้าวใหม่ หรือยุ้งข้าวใหม่นะครับ
ตูดเรา
แต่ก่อนเล้าก็จะอยู่ตรงจุดนี้ จุดที่นางเอกของเรากำลังนั่งอยู่นี่ พอดีก็ได้ตูดไปที่ใหม่
ขยับขยับ
ขยับนะครับ ขยับไปที่ใหม่เรียบร้อยแล้ว
จะเพิ่มเสาบ่
วิธีขยับทำยังไงยายหมอนวิธีขยับเห็นใดนี่
ตูดเลยเส
ขยับยังไง
ตูดก็ได้
จ้างสร้างแล้ว
จ้างจ้าง
จ้างสร้างมาเสานี่เป็นเสาไม้มาได้เก
เปลี่ยนเสา
เปลี่ยนเป็นเสาปูน ตูดไปประมาณ ประมาณกี่เมตรเนี่ย
ห้าเมตร
ประมาณห้าเมตรเนาะ
ประมาณห้าเมตร
เขามีล้อเลื่อนใช่ไหมมีล้อเลื่อนเนาะมีล้อเลื่อน
ตูดบ้านนี่ล่ะ
ขยับมีบริการเคลื่อน เลยก็ขยับมาแล้ว แต่ก่อนเป็นเสาไม้ก็เอาเสาปูนนะครับ เพื่อความแข็งแรง ยุ้งข้าวนี้เป็นยุ้งข้าวอ่ามรดกเนาะ
จ้าสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
เรียกว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของตระกูลนี้เลยนะครับ
ไม้โค้งไม้โค้งนี่ก็โอเคยืนบ่
ของบ้านยายเนี่ย ไม้สมัยก่อนก็แข็งแรง ตอนนี้ก็เพิ่มเติม เพิ่มเติมทำประตูเพิ่มเติม ให้ดูดีขึ้นเพราะว่าอันเก่ามันค่อนข้างชำรุดนะครับ
วันนี้ก็เอาครกเอาครกมาว่างนี่จ้ะ
สวยงามขึ้นเนาะ สวยงามขึ้น อันนี้เป็นไม้เก่าที่รื้อออก สวยงามขึ้นแล้วก็ตรงตรงนี้ก็จะใช้เป็นเนื้อที่ใช้ประโยชน์ได้เพิ่มขึ้นเนาะ
พื้นที่ใช้สอย
เป็นพื้นที่ใช้สอย
ขยายรีสอร์ท
อืมครัวตรงนี้ก็จะขยายมาอยู่ตรงมุมนี้
เพิ่นไปดูเสาปูนที่เปลี่ยนใหม่เพิ่นจังใหญ่อีก
นี่เสาที่เปลี่ยนใหม่ลองมาดูใกล้ๆเพื่อนๆมาดูใกล้ๆครับ แข็งแรงมาก
แสดงว่าที่เทพื้นอีกเยอะมาเนี่ย
ข้างล่างนี้ ที่โล่งๆนี้ก็สามารถที่จะ ใช้ประโยชน์ได้อาจจะทำเป็น คอกไก่ หรือที่เก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เตรียมไว้ละ อุปกรณ์ที่จะเทพื้น ด้านล่าง
อ่าจนฮอดหนองไก่วันต่อยันหนองไก่บ่มีหม้องอยู่
อย่าลืมเพื่อนๆนะครับ อย่าลืม ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ มีอะไรฝากถึง เอฟ ซี บ้างไหม ก่อนที่จะจบ คลิปนี้
ดูมี เอฟ ซี ดูน้ำท่วมแล้วก็มาดูเล้าเล้านี่ทำต้อนรับ
ฝาก
ข้าวปีนี้เนาะปีหกสี่
อืมต้อนรับข้าว
ข้าวปีหกสี่เกี่ยวมากกับมีหมองไว้
อืม
มีที่ตาก ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูแลติดตาม
พบกันใหม่เนาะ
ช่องมาตลอด
พบกันใหม่ในคลิปหน้า
ค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย